สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับพาทุกท่านมาชมรถเทรลเลอร์คันใหม่ของเสี่ยเบียร์ราชบุรีสักหน่อย อ่าเสี่ยเบียร์นี่ก็ถ้าหลายคนจำได้เนาะเดก้าหกล้อสีน้ำเงินที่ว่าวาง หก ยู แซด นะครับนี่ครับวันนี้ครับผมเป็น Isuzu Rocky นะฮะ นี่เลย ตอนนี้มาต่ออยู่ที่นะฮะอู่อ่องเพชร สุพรรณบุรี นี่ โอ้โหนี่ทุกคนล็อกกี้นะฮะ เป็นกระบะ ท้ายลาด บรรทุกแบ็คโฮครับ นี่มีบันไดหลังด้วยตอนเดียว สวยจริงคันนี้ทรงเซิงนี่สวยจัดเลยนะ แล้วหัวพี่แกนี่ยังสูงเลยหัว ผมว่าเป็นล็อกกี้คันหนึ่งที่โคตรสวยอะเอาเรื่องเลย อ่ะเสี่ยเบียร์สวัสดีครับ
ครับผม
อ้าวโอ้โหนี่ สวยจัดคันนี้ คันนี้เพิ่งเอามาไงพี่
เอามาได้ปี
ออกประมาณปีหนึ่งแล้ว
ครับ
นี่เป็นจริงๆคันนี้มันเป็นรุ่นอะไรพี่
ตัวนี้มันเป็นไอโบ
ไอโบ แล้วก็มายกโฮล็อกกี้
ใช่
เครื่องอะไรพี่เครื่อง
เครื่อง หก บี จี
หก บี จี โอ้โหนี่ ร้อยเจ็ดห้า นี่เป็นไงแต่ว่าหัวนี่สูงจัดเลยนะพี่ หัวนี่พี่เพิ่งยกหรือว่า
เพิ่งยก
กี่นิ้วเนี่ยพี่
ดีดไปสองนิ้วครึ่ง
สองนิ้วครึ่ง โอ่ามีมีแผนจะวางเครื่องใหม่ไหมพี่
ก็เดี๋ยวลองใช้เครื่องตัวนี้ดูก่อน
ขอขอลองวิ่งดูก่อน นี่
เกาะโบดูก่อน
อืมอ๋อลองกดบูดูก่อน โหน่าจะได้การเนี่ย เกียร์อะไรพี่อันนี้เกียร์
เกียร์เดิม
เกียร์เดิม
เป็นเกียร์ล็อก
อ๋อหกเกียร์ใช่ไหมพี่
ใช่
อืม ไอโบนะตอนนี้โอ้โหแต่ว่าทรงสวยจริง กันชนหน้าอันนี้ใช้ของอะไรพี่
โปรเฟีย
โปรเฟีย อ๋อนี่ครับ กันชนหน้าทรงโปรเฟีย สีอันนี้ก็เป็นสีเกต
ใช่
เกตเกตลง โอ้สวยจริงทุกคนนี่ครับ สีเขาออกสวยกลางคืนอ่ะเนี่ยดูดิ เงาสวยเลยครับเป็นมุกเลย นี่ สวยๆเลยครับ ทรงอย่างได้เลย นี่คันนี้ใช้บรรทุกอะไรพี่คันนี้
ก็ไว้ย้ายรถไถจะมีโปรเจกต์จะเอาแมคโคร
รถไถ อ๋อ ก็เลย นี่ครับต่อกระบะเลย ท้ายลาดทรงสวยจัดเลย อืม รอชมตอน ใช้งานจริง ออกแดดน่าจะสวยดูเลยเนี่ยออกแดดเนี่ย
อันนี้มันไม่ฝุ่นไงมีแต่ฝุ่น
ใช่
เพราะจริงๆแล้วสีอย่างเงา
ใช่จริงๆสีสวยเลยเนี่ยลองล้างเรียบๆนะ โอ้โห ล้อหน้าอะไรจีบ ได้มาใบเท่าไหร่พี่
เอามา ใบละสามพัน
ใบสามพันคู่หนึ่งหกพัน
ใช่
อืมสวยเลย
เอามาได้ถูกเลย
ใช่ถูก พร้อมทำสีด้วยเลยไงพี่
ทำสีเอง
พร้อมสีเองอืม คู่ละหกพัน เหมือนพวกหกล้อเลย <laughs> ราคาเท่าหกล้อเลย อืม
มาได้ถูกจัด
จริงพี่ถูกจริง เนี่ยโหดูดิ สูงจัดเลยครับ แล้วภายใน ภายในอันนี้ โอ้โห เด็ดจริงพี่ภายใน ภายในพี่เขานะ นี่ดู คุ้มหนังนะฮะ เพดงเพดาน นี่
ทำเยอะไม่ได้ไง
ฮะ
ไปเรื่อยๆก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะมีโปรเจกต์เครื่องเสียง
อ๋อมีเครื่องเสียงอีก
ใช่
โอ้โห
ก็เลยต้องทำแค่แผงประตูกับ เพดาน
อืม
เพราะถ้าทำไปเดี๋ยวต้องไปรื้อ
ใช่ทำไปก็ต้องรื้อ นี่ครับ อ่า คอนโซลเนี่ยพี่ คอนโซล อันนี้ดูแล้วเหมือนของนอกเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ยกใหม่เหรอพี่
เป็นอ่ายกใหม่
ยกแค่คอนโซลใช่ไหมพี่ อ๋อ คือเหมือนอารมณ์เหมือนชุดตัดข้างหน้ามา
ใช่ไปตัดหน้า
อ๋อ ก็เห็นที่ว่า อ่าภายในเดิมค่อนข้างจะแบบไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็เลยยกใหม่เลย เท่าไหร่พี่ถ้าเกิดว่าซื้อมาอย่างนั้น
ก็อันนี้ซื้อมาสองหมื่นห้า
อ๋อ ชุดตัดหน้าหมื่นห้าเหรอพี่ อุ้ยเหรอ อ๋อหมื่นห้า
ไปดูที่ไหนที่ไหนก็สองหมื่นกว่า
เหรอ
สองหมื่นห้า
อ๋อแสดงว่าเจอแหล่งดีมาหมื่นห้าที่ไหนพี่
ไปเอามาจากเพชรเกษมเจ็ดเจ็ด
เพชรเกษมเจ็ดเจ็ดอ๋อ นี่ขอต้องขอชมสักหน่อยนี่ครับ ดู บันไดสองขั้น เลี่ยมเลด นะครับ เงาเงาเลย ที่แรกจริงๆว่าจะถ่ายตอนรถเสร็จนะ แต่ว่าไปมามันก็ มาเจอภายในนี่แหละเรื่องเรื่อง ภายในเด็ดด้วยนี่ครับดูเอา โอ้โหนี่ หุ้มแบบฟิล์มคาร์บอนนะครับ แล้วดูพวงมาลัยพวงมาลัยก็ทำสวยนะพวงมาลัยอ่ะเนี่ยฮะ เป็นไง โอ้โหนี่ทุกคน สวยนะจริงๆ ใช้ได้เลยครับ เนี่ยหน้าปงหน้าปัดเห็นไหม รถนอกเลยนะครับ feel แบบรถนอกเลยล็อกกี้นอกเลยอ่ะ อืม สุดๆเลย เนี่ยครับคันนี้บอกเลยว่าต้องต้องต้องรอชม ตอนแบบ อ่าวิ่งงานนะ ดูประตูซ้ายเขาดิ ประตูซ้ายเขานี่ โชว์น่องด้วย เป็นไง ทรงเซิงเห็นไหมทรงโคตรสวยเลยครับคันนี้ นี่เห็นไหมโอ้โห ล็อกกี้อ่ะ ทรงเขามันค่อนข้างจะสวยงามอยู่ละนะครับ แล้วทีเนี้ย อ่า ได้แบบ จัดทรงแบบ ที่มันแบบลงตัว เออ หัวก็ยกสูง กระบงกระบะ กระบะทรงนี้มันสวยอยู่แล้วทุกคน กระบะทรงนี้มันสวยนะ ก็เลย ก็แบบพอหัว แบบนี้นะครับ ยกประมาณนี้แล้วก็กระบะทรงเนี้ย โอ้โห มันบอกเลยว่ามันมันโคตรได้ทรงเลยครับผม จริงๆนะ มันโคตรได้ทรงเลย เนี่ยมาดูงานกระบะของอูอ่องเพชรเขาสักหน่อย นี่ สุพรรณบุรีนะครับ นี่ เป็นแก๊ปเลด นะ ไฟทะอ่าไฟไฟตัวซี ดูตัวกระดูกเขานะ นี่โอ้โหนี่สี ข้างใต้นี่เขาเก็บหมดเลยอะ อืมนี่เลยนะฮะ กระบะสเปคนี้วิขึ้นขึ้นสองร้อยได้พี่
ได้
ได้เนาะ เนี่ย
แข่งอยู่
ใช่ เขา
ก็ทำเพื่อสองร้อย
อ๋อทำเผื่อสองร้อยนี่ครับร้อย อันนี้มันเป็นเรียกว่าไอไอบีมนะพี่เนาะเรียกว่าไอบีมเนาะ
อ่าใช่
ไอบีมร้อยทะลุเลยเนี่ยเนี่ยครับ ร้อยอย่างนี้เลย เอาอยู่แน่นอนอย่างนี้ แต่ว่าเป็นเพลาเดียวใช่ไหมพี่
เอาเดียว
โอ้สบาย ไปแมคโครสองเพลาเพลาเดียวไม่ต้องกลัวเลยนะ อันนี้แผดท้ายของอะไรพี่
ใช่มันเป็นของ จัมโบ้เลย
อ๋อของจัมโบ้เลย มันเท่าล็อกเล็กไหมพี่ตัวเพลาเนี่ย
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
ไอโบจะใหญ่กว่า
อ๋อโบ้ใหญ่กว่า อืม
มาลงล็อกเล็กคาโวกี้นิดเดียวเอง
อืม
นี่คาโวกี้ใหญ่
อืม แล้วทันล็อกนิดเดียว
แล้วทรงภาษีใหญ่หมด ภาษีมันจะเทียบเท่ากับพวกสองซี่อ่ะ
โอ้ใหญ่เลย
อ่าสี่
คาซีใหญ่เลยถ้าสองซี J เจ ซี เอ็ม มั้งเนี่ย อ๋อก็คือเป็นคันหน้าเพลาท้ายคัสซีก็เป็นของไอโบไปเลย อ๋อแสดงว่าน่าเป็นของ เจ ซี เอ็ม ดูแล้ว โหจาก เจ ซี เอ็ม กลายเป็นล็อกกี้นะไม่ธรรมดา เนี่ยโคตรสวยเลยครับนี่ พื้นก็เป็นพื้นเหล็กนะพี่เนาะ นี่ สังเกตตรงนี้พี่ทำไมถึงทำเป็นสันไงพี่
ก็ทำไว้ให้มันมองดูสวย
อืมแต่ก็จริงนะ เนี่ยหลายคนน่าจะสงสัยว่าทำไมเป็นสันเนี่ยเอาคือเอาเอาทรงหน่อย อ่าเพื่อความสวยงาม นี่บันได บันไดก็เป็นตอนเดียวนะครับ ไปตอนเดียว โอ้โหนี่รอชมเลยคันนี้ แต่ทรงสวยจริงคันนี้ทรงสวยเลย แวบอะบอกเลยคันนี้นะครับ รถเสี่ยเบียร์ราชบุรีนะฮะ นี่เลย ล็อกกี้นะครับล็อกกี้ท้ายลากบรรทุกแบ็คโฮนะฮะ นี่คันนี้บอกเลยว่าทรงสวยจริงสวยๆเลยครับ ใครชอบล็อกกี้นะเจอคันนี้ก็ไปนี่บอกเลยว่า ติดใจถูกใจแน่นอนอ่านี่ดูกันดูกัน ดูทรงแบบห่างๆหน่อยนี่เลยครับผมนี่คือยังไม่เสร็จนะกำลัง เอ่อกำลังทำอยู่นะครับกำลังเก็บรายละเอียดกำลังเก็บงานอ่าก็เดี๋ยวพอเสร็จยังไงก็เดี๋ยวจะ พาดูกันอีกทีนะครับตอนใช้งานจริงตอนย้ายรถจริงๆประมาณนี้เนาะโอเคทุกคนประมาณนี้ครับเจอคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ